สวัสดีค่ะ นี่คือดงบอนนะคะ ที่ของชาวบ้านนะคะ ดงบอน มีทั้งบอนหวานหรือเขาเรียกนางหวาน แล้วก็บอนคันก็มีนะคะ แต่ตรงนี้ก็รัศมีถ่ายไว้ดูเล่นนะคะ รัศมีไม่ไปเก็บหรอก เพราะว่าถ้าเป็น อยู่ตามบ้านนอกหรือในป่าเนี่ยรัศมีจะไปเก็บบอน ถ้าบอนคันเวลาเรา เอามีด ตัด ออกมานะมันจะมี กาวยางออกสีดำๆแต่ถ้าบอนหวานมันจะไม่มีกาวนะคะ ก็คือมันจะอยู่ปะปนกันนะคะ แต่นี่ก็เป็นที่ดินว่างของชาวบ้านนะคะ บอนก็เกิดขึ้น รัศมีก็ถ่ายไว้ ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะเนี่ย อาจจะตรงนี้เมื่อก่อนอาจจะเป็นหนองน้ำเพราะกรุงเทพสมัยก่อนมันก็มีหนองน้ำเป็น เหมือนกับเป็นห้วยหนองคลองบึงอ่ะไม่งั้นบอนจะไม่เกิดนะคะ เนี่ยที่ดินว่างๆเนี่ย บอน มีทั้งบอนคันบอนไม่คันแต่รัศมีไม่เก็บนะคะไม่ไปเอา รัศมี ชอบกินแกงบอนตอนสมัยที่อยู่บ้านกวดก็คือ เดินไปในป่าในชายแดนนะมันจะมีหนองน้ำสมัยก่อนแต่เดี๋ยวนี้ ทางอำเภอบ้านกวดก็เจริญอันนี้ในกรุงเทพนะคะ แถวบริเวณใกล้ๆที่พักนะคะ ก็มีบอน โอเคค่ะ บอนมีทั้งบอนคันและไม่คัน บอนคันก็ คนเอามากินก็คันแต่ถ้าบอนหวานก็จะหวาน ก็ ไม่เชิงหวานเหมือนน้ำตาลหมายความว่าจะไม่แสบไม่ร้อน ก็คนที่รู้จักบอนก็จะรู้จักว่าอันไหนคันหรือไม่คัน แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ